เป็นความจำเป็นในการที่เราจะต้องพัฒนาเมืองโดยการสร้างรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รื้อผู้คนจำนวนมาก ตัวนี้ค่ะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าเราขาดแผนด้านที่อยู่อาศัย เราจะมีแผนในการที่เรียกว่าอพยพย้ายเขานี่ได้ยังไง เรามีการเข้าไปศึกษาด้านที่อยู่อาศัยของเขาไหมว่าเขาสามารถย้ายไปที่อื่นได้ไหม คณะกรรมการนโยบายที่อยู่อาศัยชาติก็ได้นำเข้าสู่การพิจารณาจะช่วยเหลือเขาได้ยังไง ชาวชุมชนเองเขาก็ได้รับความช่วยเหลือทั้งหน่วยงานพช.กับเครือข่ายชุมชนของเขาสลัมสี่ภาค มันควรจะเป็นการที่เข้ามาทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วนหรือเปล่า ตัวหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับการทำทางรถไฟเนี่ยก็ต้องเข้ามามีส่วนช่วยไหมว่าจะทำยังไง การรถไฟเองก็มีที่ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถแบ่งส่วนให้จัดเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าเราจะทำให้มันเป็นไปตามตัวปฏิญญาสากลที่อยู่อาศัยที่จะจัดขึ้นเนี่ยมันต้องไม่ใช่เฉพาะที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย แต่มันเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคน การรถไฟมีพื้นที่หลายพื้นที่แบ่งพื้นที่ที่กำลังจะพัฒนาเพื่อการพาณิชย์บางส่วนมาเป็นการทำให้มีที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนรวมทั้งอาจจะเป็นคนที่ถูกไล่รื้อที่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่นั้น บางส่วนอาจจะย้ายไปอยู่ในโครงการของการเคหะหรือบ้านประชารัฐ บางส่วนอาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาการแบ่งปันที่ดินที่อยู่บนแปลงที่ดินนั้น แล้วทำเป็นบ้านมั่นคงขึ้น หรืออะไรก็ตามมันมีวิธีทางเลือกได้หลายวิธี สมมุติว่ามันมีแปลงที่ดินแปลงหนึ่งของการรถไฟที่กำลังจะพัฒนาเป็น Mixed Use แล้วก็เอาผลกำไรที่ได้จากการทำ Mixed Use ตัวนั้นบางส่วนมาเกื้อหนุนผู้มีรายได้น้อย แล้วก็พัฒนาพวกเขาให้มีงานที่จะต้องทำในไอ้ตัวอาคารอันใหญ่ พัฒนาคนเดิมเนี่ยแหละเข้าไปทำงาน แล้วก็ให้เขามีที่อยู่อาศัยอยู่ในโครงการนั้นด้วย มันเป็นการพัฒนาทั้งสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ซึ่งมันตรงกับหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน